ตำเครื่องแล้วพี่น้อง พู้นนะ เครื่องน้ำยาหนมจีน กำลังขะมักเขม้นเลยแม่ยายสม ปุ๊บปุ๊บเลยพุ่น โอ้ คักเลย คักเลย ใส่ลงไป นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จ้า ทำอะไรจ้าคุณสม
เฮ็ดน้ำยา มืดบ้าง
โอ้ บอกให้เปิดไฟอันหนึ่งก็ไม่เปิด ไม่เปิดอีกอันหนึ่ง เอ้า ย่างไปใส่อีกบาด โอ้ย กุลนาย อุ้มสู้ๆ สู้ๆ คนละ เอาไป
ตำเครื่องเรียบร้อย ตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ในนี้เรียบร้อย กระชายตำแล้วค่ะ พร้อมกับปลาเทลงเลยค่ะ ว้าย ปรุงแล้วเด้นั่น เหลือแต่ปลาแดกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาชิมรสชาติแล้วก็ใส่น้ำปลาแดก พี่น้อง ตีนไก่ไปเปื่อยๆ เดี๋ยวสิลงนำกันดอก ตอนนี้พดอยู่นี่ละ น้ำยา
พดอยู่นี่ละ เอาละพี่น้อง
เอาฝาปิดหม้อก่อน ตุ๋นตีนไก่ไปเปื่อย นี่ก็ปิดหม้อปั๊บ เดี๋ยวมันเดือดแล้วสิเอา
ครับ
ลูกชิ้นมาใส่